ผมบอกเลยว่าเอเวอร์ตันตอนนี้เนี่ยอาการหนักกว่าเราเยอะ มึงมาอยู่นี่ มึงมาอยู่นี่ ขยับหน่อย แสงสว่างตรงปลายอุโมงค์เนี่ยมันเริ่มรำไรรำไร ดอกแรกที่นักเตะเราเจ็บนะ ผมมีอาการแบบนี้ ความรู้สึกเลย พอดอกสองเจ็บอีกคนนึง ต้องเปลี่ยนอีกคนนึงลงมา ผมมีความรู้สึกแบบนี้ นั่นแหละ ความรู้สึกนะ พอดอกสามเปลี่ยนลงมาอีกตัวหนึ่งเจ็บอีก เปลี่ยนใหม่มาอีก ผมมีความแบบอารมณ์อย่างนี้นะ เจ็บ ใช่ ใช่ เออ ประมาณนี้เลย ซึ่งผมบอกเลยว่าทำไมการเปลี่ยนตัวสามคนเนี่ย ไม่ใช่เปลี่ยนตัว เจ็บสามคนเนี่ย มีนักเตะของทีมรักตัวเองเจ็บสามคนเนี่ย ผมถึงรู้สึกดี อ่า นิสัยนี่เลวมาก แต่ทำไมผมถึงรู้สึกดี มาฟังดูนะ อ่า อย่าเพิ่งด่า เออ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางของก่อน คือมันเป็นอย่างนี้นะ ดอกแรกเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องของนิวคาสเซิลช่วงท้ายๆกันดีกว่า เอาเรื่องนี้ก่อน เอาสามคนนี้ก่อนที่ ที่ผมรู้สึกดีที่เจ็บแล้วก็เปลี่ยน บางคนเนี่ยไม่ได้รู้สึกดีขนาดไหน ขนาดนั้นหรอกครับผมนะ ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้น แต่แต่อยากเห็นทรงเกมที่มันเปลี่ยนไปบ้าง ก็เท่านั้นเองนะครับ คนแรกเนี่ยที่ที่เจ็บออกไปเนี่ยก็คือโจลิงตัน นะ เทพร่างทองโจลิงตันเนี่ยบาดเจ็บ ก็เลยมีตัวอื่นลงมาเปลี่ยนก็คือตอนนั้นเอาเป็นรองสตาฟนะผู้พี่อ่ารองสตาฟผู้พี่มาเปลี่ยน ถามว่า โจลิงตันเจ็บเนี่ยแค่แค่ยิ้มกริ่มกริ่มนะแค่ประมาณ คือเพราะทำไมถึงแค่ยิ้มกริ่มกริ่มเพราะว่าโจลิงตันเนี่ย ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเล่นดีเล่นดีมากๆในการที่จะไล่บอลไล่อะไรเนี่ย แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโจลิงตันเนี่ย คล้ายๆว่าเขาเขาคือกองหน้าอ่าเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว แล้วพอมาเล่นตรงตรงกลางเนี่ยบางทีเผลอๆเนี่ย เป็นเป็นตัวมิดฟิลด์ตรงกลางเลยทำให้รู้สึกว่า มันยัง มันดูถึงแม้เขาจะขยันและไล่บอลตัดบอลได้แต่มันยังดูไม่ใช่ตัวตนของเขานะอันนี้ความรู้สึกเลยความรู้สึกเลย และอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ไอ้กองกลางของเราเนี่ยมันมีแต่ตัวรุกหมดเลยนะลองดูสิ มีใครบ้างอ่ะมีจอนโจ้เชวี่อย่างเงี้ยก็ในเชิงรุกนะ มีพวก โจลิงตันก็คือกลายเป็นตัวรุกมาก่อนแล้วก็มีอีก สองสามคนที่อยู่ที่ที่เล่นในในในแผงมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นเฟรเซอร์ไม่ว่าจะเป็นพวกแม็กซิเมงก็คือพวกนี้จะเป็นตัวรุกทั้งหมดเลย ที่เราเห็นอ่ะไอตัวที่เล่นแบบ ตัว ดี เอ็ม ซี ตัวเกมรับเนี่ยอย่าง อย่างไอแซคเฮเดนเนี่ย เราไม่ได้มีอยู่ใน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 เกมเลยนะ เราไม่ได้มีมีอยู่ในเกมเลย นั่นก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็ยิ้มยิ้มย่องอยู่ในใจที่โจลิงตันเจ็บ แล้วก็เปลี่ยนลองสตาฟลงมาซึ่งเป็น เป็นชุดที่อยู่ในใจของผมเลยตอนตอนตอนที่เปลี่ยนลงมาผมก็รู้สึกว่าอ่าอันนี้แหละได้เราจะได้มีมิดฟิลด์ที่เป็นเชิงรับสักที ถึงแม้ว่าลองสตาฟอาจจะดูขัดหูขัดตาไปบ้างผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมองอย่างนั้นแต่ในความเป็นมิดฟิลด์ที่ต้องต้องมีตัวรับอ่ะมันจะได้เกิดความสมดุลในแดนกลางนะครับแล้วก็พอเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็มีตัวเจ็บตัวที่สอง ทำให้ผมรู้สึกแบบ เฮ้ย เนี่ยอารมณ์นี้อีก ดีใจกว่าเดิมหน่อยนึงแต่ไม่ได้ดีใจตรงที่มองว่า พอดัมเมดตัวที่เจ็บเนี่ยนะพอดัมเมดที่เจ็บเนี่ยเล่นไม่ดีไม่ใช่ พอดัมเมดเล่นดีเล่นดีเล่นดีมากๆด้วยตัดบอลตัดอะไรเนี่ยแต่มันมันมีปัญหาตรงที่พอดัมเมดเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าโดนราฟินญาเนี่ยนะ ตัวตัวทางทางขวาของทางลีดเนี่ย เผาเครื่องไปหลายต่อหลายดอกนะสองสามทีเลยตรงนั้นน่ะ เอาไม่ทันเลยนะวิ่งตามไม่ค่อยทันสองสามทีแต่ดีที่เขาแบบเปิดทิ้งเปิดขว้างไปไง ทำให้ไม่โดนเป้าหมายของกองหน้าเขาเท่าไหร่ ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าขืนปล่อยไว้เป็นแบบนี้เนี่ย พอดัมเมดเนี่ยอาจจะ ต้องพลาดแล้วก็โดนเขาสักดอกจนได้นะฮะจนได้อาจจะแบบถึงใบเหลืองหรือไปฟาวในกรอบใกล้ๆหน้ากรอบที่มันค่อนข้างจะเป็นพื้นที่อันตรายของเขาอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่า ซึ่งจะให้เปลี่ยนเนี่ยผมเชื่อว่า เอ็ดดี้ฮาวก็คงไม่เปลี่ยนอยู่แล้วจริงไหมจริงอ่า พอเจ็บปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าการลงมาของมาควินโยเนี่ยนะ เอาคืนราฟินญาได้หลายดอกเหมือนกันเอาคืนราฟินญาได้หลายดอกเหมือนกันก่อนที่จะนำมาซึ่งประตูชัยเนี่ย ตอนนั้นก็มีเจ็บอีกคนนึงหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็มีเจ็บแล้วเป็นเป็นคนที่ เจ็บแล้วทำให้ผม รู้สึก ลิงโลดมากที่สุดเลย ลิงโลดมากที่สุดเลย การเจ็บของจามาลัสเซล โอ้โห ผมบอกเลยว่า อยากจะกรี๊ด นะครับการเจ็บของจามาลัสเซลเนี่ย แต่เผอิญว่าตัวที่เปลี่ยนลงมาเนี่ย บัก <laughs> กลายเป็นบักกีเรนคลาร์กลงมา โอ้โห แต่นะครับแต่ คือคู่นี้เนี่ยอย่าลืมว่ามัน ทั้งสองคนเนี่ยคอยมีชาฟาเบียนชาเนี่ย คอยคอยคุมเกมอยู่นะคอยคุมเกมในในในแผงเกมเกมรับอยู่ ซึ่งการลงมาของคีเรนคลาร์กเนี่ยก็ยังพอจะช่วยได้ในเรื่องของการ แทงทะลุตรงกลางของ ของทางลีดยูไนเต็ด แล้วก็การวิ่ง วิ่งแข่งกันอ่ะอ่าวิ่งแข่งวิ่งบี้กันอ่ะ อ่ามันก็เลยช่วยได้ตรงนั้นในการคือคีเรนคลาร์กเนี่ยเขาพอจะมีความเร็วอยู่บ้างในการในการที่จะสู้กับกองหน้าของลีดนะครับนะ ซึ่งแตกต่างจากจามาลัสเซล ที่ไม่มีความเร็ว ไม่มีความนิ่ง จ่ายบอลไม่ดีเปิดบอลไม่ work มงก็ไม่ดีอีกนั่นไง มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการออกไปของจามาลัสเซลเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมากในความรู้สึกนะตัวเจ็บสามคนตอนนั้นรู้สึก ถ้าผมจำไม่ผิดนะมาถึงตอนนี้เนี่ยเพราะว่าผมก็ยุ่งยุ่งงานมากวันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะสามคนนี้เปลี่ยนแล้วก่อนที่เราจะได้ประตูนะก่อนที่มาควินโยเนี่ยจะกระชากขึ้นไปแล้วก็แตะโยกแล้วก็หลบโดนทำฟาวล์ตรงหน้าประตูแล้วก็นำมาซึ่งฟรีคิกของจอนโจเชวี่แล้วก็ยิงเข้าไปเนี่ยมาถึงจนไปถึงตรงนั้นเนี่ยการเปลี่ยนการเปลี่ยนเอา ไม่ใช่เปลี่ยนอะเจ็บอะการเจ็บของจามาลัสเซลเนี่ยทำให้ ความสมดุลของของแผงหลังเนี่ยมันมีมันมีเพิ่มมากขึ้นซึ่ง ฟาเบียนชาเนี่ยเหมือนกับว่าได้ ได้คุมบังเหียนตรงแนวรับได้อย่างเต็มที่อ่าซึ่งถึงแม้ว่า คีเรนคลาร์กอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายแต่อย่างน้อยในการวิ่งเพื่อ speed บี้กับกองกองหน้าของเขาเนี่ยก็พอจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่คือไม่ใช่วิ่งไปแล้วไปหยุดไปหยุดแล้วก็รอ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 เพื่อจะให้เขาเลี้ยงจี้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 แล้วก็ถอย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 เพื่อเขาที่จะมอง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 หาตัวที่จะจ่าย แบบลัสเซลอันนี้คืออาจจะเกิดเข้าไปหนึ่งแล้วก็มีสองรองอะไรเงี้ย มันก็มีให้เห็นในจังหวะในจังหวะที่ เพื่อหยุดแนวรุกของทางลีดยูไนเต็ดเมื่อคืน อ่าซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเกมเมื่อคืนเนี่ย แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยพอเป็นชุดนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเกมทรงมันได้เลยนะในช่วงท้ายเนี่ยเกมทรงมันได้เลยเกือบได้ประตูที่สองตั้งหลายต่อหลายครั้งเห็นไหม ซึ่งมันทำให้มีความรู้สึกว่าการไม่มีกัปตันเนี่ยการไม่มีจามาลัสเซลเนี่ย มัน work แค่ไหนนะผมบอกเลยว่าคนที่อยู่ในที่ทำงานของผมเนี่ย เดี๋ยวไม่รู้ว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยมันมีเรือเข้าอาจจะมีเสียงเรือบ้างนะไม่เป็นไรนะครับนะ คือ ในคนที่ดูบอลไม่เป็นเนี่ยเมื่อคืนน่ะ เขายังพูดเลยว่า ไอ้ตัวดำๆอ่ะไอ้ตัวดำๆเสื้อสีขาวดำอ่ะ มันเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะนี่เขาพูดอย่างนี้คนดูบอลไม่เป็นนะคนดูบอลไม่เป็น ผมต้องอธิบายอะว่าเออเออใช่ใช่ใช่ อืม เขามาดูเขารู้จักแต่ไอ้เสื้อขาว ตัดเหลืองกับไอ้เสื้อดำตัดขาวแค่นั้นเองเขายังมองออกเลย ว่าลัสเซลอ่ะมันไม่ได้เรื่อง แต่ผมแปลกใจทำไมเอ็ดดี้ฮาวถึงมองไม่เห็น นะ ผมแปลกใจมากผมบอกเลยว่าต่อให้ซื้อสักร้อยดีโก้คาร์ลอสซื้อสักพัน บอสแมนบอสแมนอะไรนี่แหละเข้ามาอยู่ในทีมก็ไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นถ้าเกิดคุณเนี่ยยังเอา ลาสเซลเนี่ยมาเล่นคู่กับคาร์ลอสหรือบอสแมนอยู่ อ่าผมบอกเลยนี่คือสิ่งที่ต้องตัดออกต่างหาก เอ็ดดี้ฮาวน่าจะมองอะไรเห็นนะเมื่อคืนผมว่าไม่ไม่ไม่มากก็น้อยผมเสียดายที่มันมีเกมฟีฟ่า ไอ้พวกฟีฟ่าไอ้พวกเตะบอลโลกอ่ะมาขวางผมอยากให้มีเดี๋ยวมันหายเจ็บกลับมาก็ได้ลงอีกไง เอ็ดดี้ฮาวก็ให้แม่งลงอีก พอมันหายกลับมาซึ่ง ไม่ได้จริงๆนะถามว่ารักไหมรักทุกคนในทีมอะแต่ว่า ต้องณตอนนี้ต้องเอาความเป็นจริงก่อนเอาไว้อยู่รอดก่อนเอาคนที่เล่นได้จริงๆแล้วค่อย คล่องเนื้อคล่องตัวหน่อยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งลาสเซลอ่ะไม่ได้เลย เพราะว่าบอลน่ะเวลาบุกอ่ะมันไม่ได้แค่กลางหน้านะกองหลังเนี่ยมันก็มีส่วนในการทำให้เกมรุกเนี่ยมันมันสมดุลขึ้นการเกมรุกเนี่ยมัน smooth ขึ้น อืม นั่นต่างหากแล้วก็ การผมบอกเลยว่าฟาเบียนชาเนี่ย ฟาเบียนชาระดับฝีเท้านะไม่ได้เป็นรองไอ้พวกดีโก้คาร์ลอสไม่ได้เป็นรองไอ้พวก ไอ้บอสแมนเลยไม่เป็นรองเลยฟาเบียนชาเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นกองหลังที่เยี่ยมมากแต่บางทีเนี่ยกลายเป็นว่ามาเกรงใจลาสเซลไงมาฟังคำสั่งอยู่ซึ่งลาสเซลอ่ะมึงก็ท้วมท้วม ซื่อบื้อซื่อบืออย่างนั้นอ่ะบางทีอ่ะมันก็พลาดลูกง่ายๆไงนี่ผมไม่ได้ด่านะแต่พูดกันตามความเป็นจริงนะพี่น้องนะเออพูดกันตามความเป็นจริงว่า มันมีอะไรที่เป็นแบบเนี้ยสำหรับลาสเซลอ่ะ ซึ่งการออกไปของลาสเซลการเจ็บเนี่ยไม่แปลกเลยที่ผมจะรู้สึกดีขนาดนั้น อ่าไม่แปลกเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ ถ้าไม่เจ็บเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวไม่เปลี่ยน นะผมว่าบางทีเนี่ยลาสเซลอาจจะแสดงสปิริตด้วยการแกล้งเจ็บก็ได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะผมว่าลาสเซลอ่ะสุดยอดเลยเอาใจไปเลยไอ้ทิศ <laughs> อ่าแต่มึงคงไม่อ่ะกูดูแล้ว <laughs> อ่าสำหรับสามนี่คือประเด็นที่อยากจะมาพูดเลยประเด็นที่อยากจะมาพูดเลยกับกับเกมเมื่อคืนไม่ว่าจะเป็นโอกาสของโจวิลล็อกหรือโอกาสของใครต่อใครก็แล้วแต่ช่างมันอีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือคริสวูดอืมคริสวูดเนี่ย คือเอากันตามตรงนะเอากันตามตรงนะ ว่ากันตามความเป็นจริงเลย คลาสของคริสวูดเนี่ยยังไม่ได้ นะผมว่าไม่นานคริสวูดก็น่าจะไปถ้ามีกองหน้าที่เจ๋งๆกว่านี้คือต้องยอมรับจริงๆ แต่ในในช่วงตอนนี้เนี่ยช่วงช่วงที่เรายังหาใครไม่ได้ตอนนี้เนี่ยคริสวูดก็พอที่จะเล่นได้ในการบังบอลอย่างที่ผมเคยบอกว่าบังบอลเอาบอลแต่เขาเก็บบอล ครองบอลอาจจะไม่ไม่ได้เทพไม่ได้เนียนอ่ะอ่าเก็บบอลไม่ดีสักเท่าไหร่ เหมือนกับอ่าโซโลมอนลอนดอนเมื่อก่อนอ่ะอ่าลอนดอนนี่เก็บบอลดีมากซึ่งมันเข้าทรงเข้าแผนนะครับกับของเราเนี่ยมันเข้าทรงเข้าแผนกว่าแต่พอพอคริสวูดเนี่ยก็คือมันจะมีช่วงจังหวะที่ช้ากักอยู่นิดนึงอ่ะอย่างลูก อ่าจังหวะมงชงไปให้กับ แม่งแม็กซิแมงเนี่ยอ่า ก็คือ มันจะโฉบเข้ามามันจะช้าไปหน่อยอ่ะจะช้าไปนิดนึงทุกจังหวะจับบอลก็จะลั่นลั่นอ่ามันจะแบบจับปุ๊บลั่นออกไปข้างหน้านิดนึงทุกจังหวะเลยผมเชื่อว่าทุกคนก็มองเห็นทุกคนก็คงจะขัดใจ แต่ในระหว่างนี้เนี่ยเราไม่มีใครที่จะมาเล่นให้เป็นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอ่ะในการที่จะคอยบังบอลครองบอลซึ่งโอกาสถ้าเขามีเขาอาจจะยิงได้ก็ได้นะแต่เขาอาจจะยังช้าไปนิดนึงแต่อย่างน้อยเขาก็ทำให้กองหลังของคู่ต่อสู้เนี่ยพะวงเพราะมันมีกองหน้าที่คอยค้ำอยู่หนึ่งคนนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมเสียดายนะไอ้ตัวกองหน้าเนี่ยถ้าถ้าโจลิงตันเนี่ย เขาแกร่งหน่อยเวลาเขาอยู่กองหน้าเขาแกร่งเขาเบียดหน่อยผมอยากให้โจลิงตันเนี่ยคือด้วยหุ่นด้วยอะไรเนี่ยอยากให้เป็นกองหน้าเลย แต่ไม่รู้เป็นไงมาอยู่มาเล่นหน้าแล้วยิงก็เบา ล้มก็บ่อย มันแปลกมากๆเลยนะผมบอกเลยเออซึ่งในตำแหน่งอื่นๆนะ คนที่จังหวะฟรีคิกคุณเห็นคุณเห็น ใครคนหนึ่งไหมอ่ามาพูดถึงจังหวะได้ประตูนิดนึง จังหวะฟรีคิกเนี่ย เห็นคนคนหนึ่งไหมคีเรนจอห์นทริปเปียทริปเปียนี่คือนี่แหละนี่ไงคนที่จะมาเป็นกัปตัน ต้องแบบนี้ต้องแบบทริปเปีย เฮ้ยมึง ขยับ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 หน่อยขยับอันนี้อันนี้มันมึงมาอยู่นี่มึงมาอยู่นี่ขยับหน่อยขยับขยับเข้านี่เนี่ย จัดทรงนึกว่าจะยิงเองแต่จัดทรงไว้แล้วไงจัดทรงเห็นเหลี่ยมไว้แล้วอ่าแล้วก็เดินถอยออกมาเพราะว่า เปิดทางให้จอนโจ้เชวี่ยิง แต่การจัดโคจัดจัดจัดกำแพงอ่ะคิดดูจัดกำแพงอ่ะเอ้ยมึงมาตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ในการ คือบุคลิก หน้าตา ความองอาจในการยืนในการเดินเนี่ย คือโอ้โหนี่คือนี่คือบุคลิกของกัปตัน นะ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ นี่คือบุคลิกของกัปตัน มันต้องมีความองอาจ อินทรีองอาจผงาดฟ้าอย่างนี้ นะ ไม่ใช่เลิกลักเลิกลักเดอดาอย่างนั้น เข้าใจไหม เออ นี่ไม่ได้ไม่ได้อคติกับจามาลัสเซลนะ แต่คืออันนี้คือแบบผมผมเชื่อว่านอกจากผมเนี่ยทุกคนก็คิดเหมือนกัน เรื่องของลัสเซลเนี่ยที่มาเป็นกองหลังเนี่ย ผมมั่นใจเหลือเกินว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่มองว่าลัสเซลอ่ะไม่ใช่ เอาจริงไหม นี่ว่ากันตามตรงๆเลยคุยกันแบบ เอ่อ เพื่อนถึงเพื่อนเลยอ่า เอฟ ซี ถึง เอฟ ซี แฟนนิวคาสเซิลถึงแฟนนิวคาสเซิลเลยนะ ว่าลัสเซลเนี่ยไม่ใช่จริงๆ แล้วเจ็บไปเนี่ยผมอยากให้วันเสาร์เนี่ยมีเตะด้วยซ้ำลัสเซลจะได้ยังไม่ทันหาย เอ็ดดี้ฮาวจะได้เบิกเนตรสักทีหนึ่งในการเห็นว่าเออมันไม่ใช่เว้ย อะไรอย่างเงี้ย อืมนะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะคลิปนี้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีนะยินดีกับชัยชนะนัดที่สองได้มาแบบไม่ทุลักทุเลเท่าไหร่นะผมมองว่าเกมเนี่ยเราปิดได้เลยในช่วงท้ายเนี่ยแถมที่เกือบจะบวกดอกสองได้อีกด้วยซ้ำโต้เจ็บๆเลยไม่ได้กลัวขุนเข่าทะเลคลั่งอย่างลีดยูไนเต็ดเลยเมื่อคืนน่ะเล่นดีมากอืมอาจจะมีโดนเขาบดบ้างเขาบุกเขาเขาบุกมาบ้างแต่ช่วงบางบางช่วงเห็นไหมเราก็ขึงเกมกลับเหมือนกันเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เรอ่าบุกก็บุกสิแน่แต่มันเป็นอะไรที่ชุ่มฉ่ำในหัวใจนะการได้สามคะแนนเมื่อคืนเนี่ยทำให้ความหวังของเราเนี่ยที่เกือบจะปิดกล่องเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยมันอาจจะริบหรี่เต็มทีแต่พอมาชนะเนี่ยกลายเป็นว่าแสงสว่างตรงปลายอุโมงค์เนี่ยมันเริ่มรำไรรำไรการเชียร์ด้วยความไม่กดดันเมื่อคืนผมไม่กดดันนะไม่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 ซีเครียดเลยดูแบบทำใจอ่ะดูแบบเออเฉยๆอ่ะดูแบบไม่กดดันเหมือนเกมกับวัตฟอร์ดเกมกับวัตฟอร์ดนี่เครียดมากเครียดนอนขี้ไม่หลับ <laughs> ไม่ใช่ขี้ไม่ออกนอนไม่หลับเลยก่อนเกมกับวัตฟอร์ดอ่ะแต่พอเกมกับลีดเนี่ยผมปลงมากเลยเมื่อคืนอ่ะดูแบบดูแบบชิวๆดูแบบ <laughs> แพ้ก็ไม่เป็นไรเสมอก็เฉยๆแต่ผลผลที่ได้มันกลับตรงกันข้ามไงผมก็เลยอยากให้นักเตะของเราเนี่ยรู้สึกแบบนี้แต่ต้องเต็มที่นะต้องเต็มที่ทุกนัดเหมือนนัดชิงอย่างที่บอกแต่ไม่ใช่ว่าเฉยแฉะแต่ต้องเล่นให้มันเต็มที่นะครับเราก็เชียร์แบบพอปลงเนี่ยทุกอย่างมันก็ flow อ่ามันก็เชียร์แบบสบายสบายใจอะแพ้ก็ได้ตอนเนี้ยคือแบบชนะก็ happy นะฮะชนะก็ happy แพ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเชียร์แบบทำใจแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเรามายืนมามายืนในจุดที่ที่ดีอ่ะกลายเป็นว่าเราเนี่ยโอกาสที่จะที่จะรอดตกชั้นเนี่ยเปิดกว้างเลยผมบอกเลยว่าเอเวอร์ตันตอนนี้เนี่ยอาการหนักกว่าเราเยอะเอากันตรงๆเลยเอเวอร์ตันเนี่ยยิ่งเอาดันแคนเฟอร์กูสันมามาคุมเนี่ย <laughs> ผมบอกเลยงานนี้อาจจะแซงก็ได้นะแค่ยี่สิบกว่าแต้มอ่ะ อย่าประมาทนะเว้ย เฮ้ย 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 สำหรับวันนี้นะครับผม Thaiblood Talk นะฮะกดติดตามผมไว้นะครับ ผมมีเรื่องของนิวคาสเซิลมาพูดคุยกัน อาจจะมีเรื่องอื่นบ้างประปราย แต่ประเด็นหลักๆ ก็เราจะอาจจะคุยกันเรื่องของนิวคาสเซิลนะครับผมกดติดตามกันไว้กดแชร์ก็ดีนะ จะจุ๊บๆเลย <laughs> สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับ กับสามแต้มเมื่อคืน สวัสดีครับ ไม่ใช่สามแต้มเมื่อคืนสิ ต้องสามแต้มเมื่อวันเสาร์เออ